อย่างต่อเนื่องจริงๆค่ะสำหรับนักธุรกิจสาวไฟแรงชื่อดังนะคะอย่างดร์สิวพรผู้บริหารบริษัทภูมิพิงเฮิร์จำกัดทิ่ลาสุดนะคะได้เปิดออฟฟิศฉลองยอดขายท็อปแบรนด์สินค้าขายดี3ปีซ้อนแล้วก็สินค้าขายดีในอาเซียนโดยมีพีเซนเตอร์นางงามคนดังนะคะอย่างสาวมีมีกันสุดามิสแกนเมียนมา2022เข้าร่วมง,งานพร้อมเปิดเผยถึงความประทับใจนะคะหลังได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ครีมบำรุงผิวผสมสารกันแดด S1 นะคะที่ช่วยให้ผิวขาวสว่างกระจ่างใสไม่โป๊ะด้วยสารสกัดสุดปังมากมายนั่นเอง ใช่ใชก่อนเห็นผลก่อนถึงจะแบบการ<อ>ที่จะขายแล้วบอกตรงๆว่ามันดีจริงๆค่ะ<ช>ตัวนี้แบบเอาไปใช้ที่ตอนแข่งขันรอบที่อินโดนีเซียนะคะ<ช>เป็นตัวแทนมิสแกรนยมมนมาค <น S 2> ือก่อนที่เราจะออกสินค้ามาุกตัวเราต้องมีการเทสทสแล้วเทสอีกให้มันเกิดความมั่นใจเราก็ต้องมั่นใจก่อนว่าลูกค้าใช้แล้วได้ผลจริงๆไม่ใช่ว่าเราเทสของเราเองคือลูกค้าที่เอาไปใช้แล้วได้ผลจริงของเราแบรนด์นี้มาหกปีแล้วซึ่งคุณจะมั่นใจได้ว่าถ้าคุณเอาสินค้าเราไปขายเนี่ยยังไงมันก็ขายได้เพราะแบรนด์เราแข็งอยู่แล้วนะครับ Minka Bashi! S1 ซอยตะนี่เนาะ20เนี่ย6หลักใบมา2569มาဆိုရင်เนาะမဆနာတော့တော့ဒီ S1 Revolution ကတะนี่အမတ်ဆနာလုံးလေမကြတေဘူးတမဲတခြား PC ชาวนี่จะจ๋อဘူးတမဲဒီ S1 ဆိုတော့ตะนี่စပ်ဖွင့်တော့ဆိုဖွင့်ပွဲตะนี่လာနေတယ်เนาะแล้วเอาคู่มาตะนี่อ่ะเอาญีมาล่ะတွေ့တော့อาตะนี่อ่ะလည်းดีเซ็นเตอร์ကိုลาပြီးစားจုပ်လေชุ่ยရะกันนะဖွင့်เยียရะเจตူหมายတင်มาလက်လောလောအဲ့လိုမျိုးออมเนี่ยล่ะတွေ့ရလားยันวณะတယ်ချုပ်တဲ့ကြည်ဟာဆိုတော့လေအာမတိတေဘူးเนี่ยလူလည်းစိတ်တယ်တအားလေးမကြတေဘူးเนาะตะนี่ဘယ် पीसी အရဆိုအရင်လေးရောင်းကောင်းတဲ့အချိန်မှာချူတုံးရဲ့တရားဆိုသူတို့လည်းပီစီဝင်ပြီးတော့ပြန်ရောင်းရှိတဲ့သူတို့လည်းအာသူတို့အခြေပေါ်တော့ပီစီတက်တော့သူတို့ရချင်တဲ့အချိန်မှာသူတို့အမဆန်တော့ကိုပြောပြလာတယ်ကောမီမီကိုရချင်တဲ့ဒီမျိုးကအမဆန်မီမီကိုခေတ္တထားတယ်ကောကျေဇူးတရားတင်ပါတယ်ရှင်အာဒီ is worker ဆိုရင် pc ကကိုထောက်တဲ့အချိန်မှာတနည်းအတွင်းမှာဆိုပြီးအော်မီမယ်ဆို committee ကကိုဆက်ချိရဆိုအနေဆိုတော့မနေ့ကကိုနေ့အာတုံးမီမာထောက်တဲ့အချိန်မှာကော session ကိုပတ်စယ်လည်းမယူဘူးဒီမျိုးနော်ဒါပေမဲ့ကိုတောင်းတဲ့အချိန်မှာကိုတောင်းလေးကောင်းတယ်ပြောလဲဝင်နေတယ် ตูรเวพี่ราตูเลยเปลี่ยนตัวนงชุดตะก่อนเยมาตูรู้เลยก็เสพิชนเมานือนกยันนี้ชอบยไหมในทอนงานชุดเือกู่อรก็เสยเนาะตอนนั้นที่เราผลิตมาใช่ไหมเราก็แบบคิดว่าจะมาทดลองใช้แล้วทีลูกค้าชอบแล้วก็เขาขอแบบเขมาขอขเป็นตัวแทนเราถือแลยว่าเจ้าเนี่ยขอเป็นเดแทน အရင်လေဝိုင်းတာဘူးဆိုရင်ဝိုင်းတာတဲ့အချိန်မှာဆိုရင်ကို PC ရောင်းကောင်းကိုဝိုင်းတာပြီလို့မဟုတ်ဘူးပြီလားဒါပေမဲ့ကိုကဆိုတော့ PC ကိုရောင်းနေ PC ကကိုတောင်းကောင်းပြီတော့ကို PC အဲ့လိုရောင်းကောင်းတဲ့အချိန်မှာကိုလည်းဝိုင်းတာတယ်မဟုတ်တော့ဘယ်ရောလဲတောင်းတဲ့လူကဆိုတော့အဓိကပဲဒီတော့မင်းမီးကတော့တောင်းတဲ့အချိန်မှာပြီလို့ကြီးခံတာအရင်ကအရင်ကတောင်းတဲ့တမီယားလားအင်ဒိုနီးရှားမစ်ဂရန့်อินတနာရှင်နယ်မတွားခင်းမှာတမီယားလားဒီဥစ္စာလေးကိုစောင်းသွားတယ်ပေါ့နော်ပြောမှဆိုရင်သူရဲ့ခရီးမနီထိုးလဲမလောက်ဘူးပေါ့နော်အာကိုကအင်ဒိုနီးရှားမှာမစ်ဂရန့်အင်ဒိုနီးရှားမှာပြိုင်တော့ဒီဥစ္စာလေးကိုစောင်းသွားတယ် แล้ว oh, ก okay. ็ปิ่นแลมานี่ได้สรแล้วก็กูๆๆเล่นเจอเอ๊ะอิ่มเยอะนะแล้วอ้านี่แหละก้าวเลยสรอ่ะพิซซ่านี่มีเยอะแท้พิซซ่าตะมีมันอยู่ว่ะละเล่นกันอย่าอะหละมานี่แหละหาจ้ะนะกูปะเนาะแต่แม้กูว่าเราปล่อยไปเสียปล่อยเลยปะเนาะอะค้างซองกูต้มยาล่ะแล้วก็ธีแล้วยังก้าวเนี่ยออมเหวว่ะละยังไม่ปล่อยมิมี่อ่ะจรกูเนี่ยกูตะกาปล่อยจ่ายปะเนาะดิพิซซ่ากูหล่มเลยสุปะเนาะหนีนี่ต้มแล้วสู้ยิงเหมียติเปียเหมียมิมี่ได้ตกจะไม่รู้กูที่มาแล้วอะผู้เชียตะนี่เว้ยไอ้ฉิมาตะนี่เวออมเหวว่ะอ่าฝนกันตรอค่อนข้างที่จะดีมากนะคะ อรเอเยนาเลยกูจะยองกลงเลยเนาะยองกลงไอ้ชิมาเอสวยวะเนาะมากกเซเลสวอารมขคเตะะเนาะอูโตอซอูงาเซตุโรอเมริกามาสวยเนาะรวมซื้ออย่างเงี้ยแต่แม่ยังไม่ได้ไปแบบไปขายอะไรเงี้ยแต่วไปแบบใช้ใช่ใชเยอะ ตุนไว้เก็บไว้ตีทานน่ะเมียๆแล้วไปก่มมั่วจอกเลยโอเคอะมาฉนเอาเปิ้ลสินอ่ะตัวนี้ DS1 DS1 Body Oil Lotion กะตะบูเลยอายุเว้ยไล่ตองกอมมา cosin เดฟิตองไม่เก้ากว่ากูเนี่ยเย็นไม่แจกกว่า cosin เดฟิเนี่ยป่ะเนาะภิยอ cosin เลวินแอชสีมาตะคาตะมันไม่ยาเลยอยู่เนี่ยตะคาเน้นๆไว้ตองกูประสันสีแดมมาฉนเอาสีมาเมียๆไว้แมะตวาพี่รอไอ้มาไว้ทาไว้ส่วน PC ลงอ่ะยอมจริงๆกูเปรียบยามเมกูตองยามเมกูจอยยากันอยู่เนาะก็คือใช้ก่อน ใช้ก่อนเห็นผลก่อนถึงจะแบบการที่จะขายแล้วบอกตรงๆว่ามันดีจริงๆค่ะตัวนี้แบบเอาไปใช้ที่ตอนแข่งขันรอบที่อินโดนีเซียนะคะเป็นตัวแทน n i s g ย a n d มาพี่ซานตอนนั้นให้ไปตั้ง5 6าหกอันพี่ซานจำไม่ได้ให้ไปตั้ง5 6อันตอนนั้นเนี่ยคือโลโก้ยังไม่ชัดเจนเลยว่าพี่ซานจะออกแบบแบบไหนไอ้ดิฉันมาจตมีองงาบูเล่าแต่มีเปวารตมีอะไรอยู่แหละโคอยู่นะโคอยู่นะเหมือนแบบแอบเอาไปด้วยค่ะเอาไปที่อินโดแล้วก็แบบเใช้หนึ่งขวดแล้วก็ทีนี้ดี น,นี่ตนาคานี้แค่ยอยๆและะ้วก็ห่อผอกผิวด้วยให้ผิวดูแบบขาวเนียนแล้วก็ไม่โป๊ะด้วยอ่ออธิการฮะสิบอกน่อกอสเลียะสร้ะเนเนบ่าตะย่อสิงคโปร์ฟิชิลาอมัสนาวเยอปูตะท่องอยู่เมอปู2000อยู่เมบะบะบีมาเปลี่ยนชะเมอินโดนีเซียมาเป็นชะเมมาเลเซียมาเป็นชะเมกุดตบอดะเมอธิการสร้ะอะยิงโกยอจีมูซิม่าโกเวเมอะยิงโกตีมาดีพีซีตะเกไก่กาวมากโกอยู่อมัสนาวท่อเนพีซีกาอัศนเปีตวาไปกวานอทานอทะสร้ะยิอะเมียเล่ละยะฉินเล่ยะเดเนเนเล่ยะฉินเล่ยะเดโกตะเกจีตบออมัสนาว ပြေတော့ကစနေဖြစ်မယ်ညီတို့မများလေးဝေရမယ်မဟုတ်ဘူးအလားတူမကောင်းဘူးအဲတမီးလိုမရောင်းချနေတယ်ပြစ်စံသားလည်းပြောတယ်နောက်မှရဲ့ချိန်ကြမယ် TikTok မှာရောင်းကြမယ်တကယ်ကောင်းလို့လေနော်မိမိကကျတော့လေပြင်းနဲ့အချိန်မှာသူများမီးရယ်နော်ဟုတ်ကဲ့ပြင်မှာဝေရမယ်မိမိကကျတော့ပျော်လို့မတတ်အောင်ပျော်လို့မတတ်အောင်တိုင်းမှာဝေရမှာမြန်မာဝေရမှာပြစ်စံလို့ဒီလာလို့အခုမှအောင်မြင်သွားစလားတဒင်းကြရတာအရန်ပြီးပျော်ရွှင်ပါ Okay ပါ จีมยูอมาสานราพิเศษคืออย่างนี้ว่าเราทํายังไงถึงลูกสินค้าเราขายดีขนาดนี้คือเราใส่ใจคุณภาพแบบไหนเรามีวิธีการยังไงถึงแบบลูกค้าแบบแคบภายในปีเดียวเนี่ยเราขายได<ช>้สำเร็จเปน็นแสนลูนกค้าสรคือก่อนท,ที่เราจะออกสินค้ามาทุกตัวเราต้องมีการเทสแล้วเทสอีกให้มันเกิดความมั่นใจก่อนที่เราจะเอาไปขายกับลูกค้าก่อนขายกับลูกค้าเราเองที่ซื้อสินค้าสุนไรเราใช่ใช่ล้แรกแลสองก่อนที่เราจะเปิดตัวตัวแทนเนี่ย เราก็ต้องมั่นใจก่อนว่าลูกค้าใช้แล้วได้ผลจริงๆไม่ใช่ว่าเราเทสของเราเอง<ช>คือลูกค้า<ช>ที่เอาไปใช้แล้วได้ผลจริงก็ถึงกล้าที่เปิดตัวแทน อโอเคอมาสนอพีโอชิอาบอนเนาะอมาสนอแบรกัคุณนรับปรโยชนพีซีกองเดออมาสนวกูแนตเตอเดออธิกาสอพีเซนเตอร์ตะเกตยบเตยาเดพิเซนดาเบียวมีมีพิเซนเตอร์เพียบมาราลแต่แม่พี่ตะเกตตรงย่านเนาะตะเกีบมีมะม่วจงอย่างเบี้มสลอแต่ล้เอามีาจะมีแลมะเทีวมะเนาะมม่ตที่ทอเลยเสนติตี้ลยตอัติเติลยเบติเบอเล็กๆที่ได้รู้จากพิซซาแล้วจนแบบเติบโตแบบมีผลิตภัณฑ์เยอะๆก็แสดงว่าใช้ดีจริงตะเกียงอะ้ายขึนจมีี အမတ်ခံပေးတဲ့အခုခြေအားကျွန်းအမတ်ဆန္ဒာ YouTube visitor ကလေးယောက်ဖြစ်ပါတယ်နော်လေးယောက်လက်ရှိမှာမိမိမိစကန်ပါမယ်မမနေစာလက်ပါတယ်အာမမနေစာလက်ပါတယ်ပြီးတော့အမေမြတ်မိုးလက်ပါတယ်ပြီးတော့လည်းနောက်ကိုအဲ့ဒါပြန်အကလော visitor ဆိုလေးယောက်ပါနော်တို့လည်းချောချောနဲ့အရှိမာတို့လည်း PC တော်ရမယ် ต๊ะบิม้าตัวจะเราปิดเจอ,อยูโรยจุดแข็งอมาสนาวพวชิวแข็งสวยอีอมาสนาวพี่บ้า่จุดแข็งจะอมาสนาวพี่บาแน่นกเสเลยเปิยยอดไอชมากเสเลย์ยองกองเ่ลูกว่าจะเราเยี่ยมจิมุสุอิตอยางกันเยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็ต์ยเปอรางกันเาะขายได้อยู่แล้วพีอมาสนายองกองเวนได้รู้เจนไรูเลยยองกองไปพี่ซีกองเดยนียองไลวจะเราทัวมลลไปสื่อสารกับคนที่ซื้อยัางไงให้รู้สว่าสินค้าเขา่เห็นคุณค แต่เราก็จะทาเรื่องการตลาดให้มากขึ้นโดยการผ่านหนึ่งเราม,ม,มีจุดแข็งของแบรนด์เราคือตัวพร oh. ีเซนเตอร์หลักคือวิสันดา,นเ,ราเราทำมาหกปีสร้างความมั่นใจให้กับลูกคา้าซึ่งมันแตกต่างกับแบรนด์อื่นที่เขาผลิตสินค้ามาแบรนด์หนึ่งขายแล้วหายไปแล้วก็ผลิตสินค้าตัวใหม่ๆมของเราแบรนด์นี้มาหกปีนะซึ่งคุณจะมั่นใจได้ว่าถ้าคุณเอาสินค้าเราไปขายยังไงมันก็ขายได้เพราะแบรนด์เราแขงนะ็งอยู่นะครับแล้วก็ข้อสองพรีเซนเตอร์ที่จะเข้ามาเรื่อยๆอย่างที่บอกคือมีมีสี่ท่านดังๆเลย มากนะใช่เนาะซึ่งทำให้โกสเลนโกสเลนอ่ามั่นจใจได้เลยว่าคุณจะมีชีวิตและอนาคตที่ดีขึ้นก็สัญญาค่ะว่าจะโปรโมทแล้วก็จะทำผลงานให้ดีที่สุดสำหรับมิมีนะคะก็คู่ชัยมาวนน้อยจะมีและวคุยเายาี่ยก้าวยาลาเดนี่ยมมาบีแฟนแฟนอัลลออ,อ,อ,อัลลอจิซูมยายเต็มมาเดมอุชิชอาตุลอัมมาเนาอูโกเสเลตี่ยอดยอดตัวบีมิมี่ไม่มีมิลเลยยอดยอดตัวบีใช่ไหมอุชิอาตุลอ่านักข่าวก็สัมภาษณ์เป็นเม่ตูสัมภาษผัสดา မောင်ရတနာဗမာလူမျိုးနဲ့ကြုံမိတယ်လို့ပြောလိုက်တယ်